สวัสดีครับคุณผู้ชม วันนี้มากันช่วงเย็นทานข้าวทานปลากันเสร็จแล้วนะครับ พบกับผมจอร์จนะครับกับ เอส เค Auto Car นะครับกับรถสวยๆนะครับ วันนี้ก็มาเริ่ม กันใหม่กับอีกหนึ่งคันนะฮะโอ้วันนี้แมลงเม่าเยอะมากเดี๋ยวฝนคงตกนะครับ ก็เอาเป็นว่าเดี๋ยววันนี้ผมจะไลฟ์ รอบนอกให้ท่านผู้ชมได้ชมกันนะครับ ผมมีมานำเสนอกับข้างผมเนี่ยนะฮะเป็น Mitsubishi Attrage นะครับปี สองพันสิบสาม สีน้ำเงินสวยๆนะครับ เป็นเกียร์ automatic นะครับตัว จี แอล เอ็กซ์ นะครับ X กากบาทนะฮะ เป็นรุ่นปี สองพันสิบสาม ผมจำหน่ายในราคาแสนประหยัดสุดคุ้มสุดปังนะครับ สองแสนสี่หมื่นเก้าพัน บาทนะครับกับ รถอีโคคาร์ขนาดเล็กนะครับสี่ประตูซีดานสำหรับครอบครัวใหม่นะฮะราคาไม่สูงนักราคาพิเศษเลยนะครับ สองแสนสี่หมื่น บาท สองพันสิบสาม จี แอล เอ็กซ์ Mitsubishi Attrage นะครับสี่ประตูสีน้ำเงิน ล้อแม็กสวยๆล้อแม็กแฟชั่นสวยๆนะครับ เป็นเกียร์ automatic Airbag เอ บี เอส นะครับ วันนี้ผมเอามานำเสนอก่อนนะครับเดี๋ยวเรามาดูกันรอบนอกนะฮะและเดี๋ยวพรุ่งนี้นะครับผมจะพาเข้าไปชมกันข้างใน อีก รีวิวหน้านะครับ ส่วนวันนี้เราชมข้างนอกก่อนนะครับเป็น Mitsubishi ย้ำนะครับ Mitsubishi Attrage จี แอล เอ็กซ์ หนึ่งจุดสอง ลิตร นะครับปี สองพันสิบสาม ในราคา สองแสนสี่หมื่นเก้าพัน บาทฉลองเปิดสาขาเพิ่มนะครับของเมืองใหม่ออโต้คาร์ในนาม เอส เค Auto Car นะครับกับผมจอร์จนะครับท่านใดสนใจนะฮะคันนี้นะครับ inbox ฝากเบอร์ฝากไลน์กันเข้ามาได้เลย นะครับ เราให้ราคาพิเศษกันเลยนะครับทุกสาขาอาชีพจัดง่ายผ่านง่ายส่งเอกสารเข้ามาทดสอบกันดูก่อนเช็คเครดิตกันดูก่อนเครดิตดีฟรีดาวน์กันไปเลยทุกสาขาอาชีพนะครับถ้าเครดิตดีฟรีทุกค่าใช้จ่ายนะครับคันนี้นะฮะรอท่านผู้ชมอยู่ท่านใดสนใจรีบเลยนะครับและอย่าลืมนะครับช่วงนี้นะฮะกับโควิดด้วยนะครับ วันนี้ช่วงนี้ ที่ผมต้องหันเนี่ยขอโทษคุณผู้ชม แมงเม่าเยอะจริงๆนะครับและเดี๋ยวผมจะ มานำเสนอในรีวิวหน้าภายในของ Mitsubishi Attrage คันนี้เอาไว้เป็นไฮไลท์กันดีกว่าสุดปังราคาพิเศษนะครับปี สองพันสิบสาม เกียร์ automatic ด้วยนะครับ Airbag เอ บี เอส มีครบเลยนะครับกับ Mitsubishi Attrage ปี สองพันสิบสาม แล้วก็อีกอย่างหนึ่งนะครับท่านใดสนใจขอฝากไว้อีกรอบหนึ่งนะฮะส่งเอกสารกันเข้ามาก่อนนะครับมาเช็ครายละเอียดนะครับมีอะไรบ้างเบื้องต้นนะครับก็คือ สลิปเงินเดือนย้อนหลังสามเดือนนะครับ แล้วก็สำเนาบัตรประชาชนหรืออยากจะโทรเข้ามาสอบถามรายละเอียดก่อนก็ได้นะครับ ศูนย์ แปด เก้า สอง สี่ แปด สอง เก้า แปด สอง หรือติดตามในเพจ รถมือสองนะครับ เอส เค Auto Car นะครับพิมพ์ภาษาไทยเข้าไปเลย มีหลายรุ่นให้ท่านเลือกนะครับ ทุกรุ่นทุกคันท่านใดสนใจรุ่นไหนแบบไหนติดต่อติดต่อเข้ามานะครับ inbox ฝากเบอร์ฝากไลน์กันเข้ามาได้เลยนะครับผมยินดีให้คำปรึกษาไม่คิดสตังค์ติดปัญหาอย่างไรในการเช่าซื้อยินดีครับให้คำปรึกษานะครับผมก็ขอฝากไว้ด้วยกับ Mitsubishi Attrage นะครับ หนึ่งจุดสอง ลิตรนะครับ ก่อนอื่นเกือบลืมเกือบลืมเต็นท์ผมอยู่ที่ไหนนะครับสาขาสองตรงนี้นะครับของ เอส เค Auto Car นะครับ ถนนนะครับ ตะกวนนะตะกวนหาดทรายทองตลาดลาวนะฮะจังหวัดระยองนะครับ ตะกวนตลาดลาวจังหวัดระยองเปิดบริการทุกวันนะครับ เปิดบริการทุกวันตั้งแต่เวลา แปดโมงครึ่งถึง สองทุ่มหรือ ยี่สิบนาฬิกานะครับ ท่านใดเลิกงานแล้วนะครับทานข้าวทานปลาแล้วนะครับสนใจก็แวะเวียนกันเข้ามานะครับมาเป็นเพื่อนผม ไม่ซื้อไม่ว่ากันเข้ามาชมรถกันก่อนนะครับ อยากได้รุ่นไหนแบบไหนยินดีนะให้คำปรึกษานะครับและโดยเฉพาะผมมีอีกหลายรุ่นนะครับแต่ขอฝากคันนี้ไว้ก่อนราคา ถูกถูกแสนถูกสภาพสวยๆมามาชมมาทดลองขับกันก่อนได้นะครับยินดีนะครับกับผมถากรบุษยพักษ์นะครับและสุดท้ายนี้นะครับ ที่ตอนนี้กำลัง เป็นข่าวเป็นข่าวนะครับกับ นักคอมนะครับตลกชื่อดังของประเทศไทยนะครับก็ขอแสดงความเสียใจด้วยนะครับ และที่สำคัญนะครับคุณผู้ชมทั้งหลายกับพี่ป้าน้าอาพ่อแม่พี่น้องเพื่อนๆญาติต่างๆนะครับช่วงนี้โควิดระบาดหนักมาก ก็ลดการไปในพื้นที่เสี่ยงนะครับงดการงดการทำกิจกรรมที่ทำให้เกิดความเสี่ยงนะครับดูแลสุขภาพกันด้วยนะครับด้วยความปรารถนาดีจาก เอส เค ของออโต้คาร์และผมถากรหรือจอร์จทีมงานป้าเปิ้ลคุณหมูหวานนะครับและเดี๋ยวรีวิวหน้าเรามาชมกันภายในกับ Mitsubishi Attrage หนึ่งจุดสอง ลิตร จี แอล เอ็กซ์ ปี สองพันสิบสาม จำหน่ายในราคา สองแสนสี่หมื่นเก้าพัน บาทนะครับมีคันเดียวเท่านั้นมาก่อนได้ก่อนไม่ต้องหากันอีกแล้วนะครับวันนี้ผมถากรขอลาไปก่อนสวัสดีครับ